จ้าพี่น้องจ้ามื้อนี้จะสิพาย่างไปเล่นอันหลังสวนนะคะ หิมะตกสิพาไปเล่นสวนค่ะ ชมบรรยากาศหิมะตกในสวนนะคะ มันตกเมื่อวานนี่ค่ะ มื้อนี้เช้าตกแล้วค่ะ แต่ว่ามันยังขาวอยู่ค่ะ ขาวจากภาคขาวจากภาคพาเล่นหิมะในสวนค่ะ บอกค่ะ รถเขาเอิ้นรถอีหยังบุค่ะ รถบ้านเฮาเอิ้นรถน้ำเนาะค่ะ รถน้ำจะเอามาเฮ็ดทางปลูกผักค่ะ ปลูกดอกไม้ค่ะ เต็มไปด้วยหิมะค่ะพี่น้องจ้า น้ำใบไม้สวยๆค่ะ เบิ่งแท่นใบไม้ค่ะ ย่างเบิ่งย่างเบิ่งในสวนย่างเบิ่งในสวนค่ะ ช่วงหิมะตกค่ะพี่น้อง บรรยากาศเย็นค่ะ ศูนย์องศาค่ะ เมืองใบไม้ขาว งามค่ะงาม อยากให้ได้มาเที่ยวมาเห็นนำกันเด้เนาะค่ะ โอ้ยน้ำแน่น แน่น เขาเอิ้นหยังคะแน่น ถัง เป็นน้ำแข็งค่ะ เอ้ยหนาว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 แข็งเลยค่ะ โอ้ พี่น้องได้ยินเสียงบ่ค่ะ <laughs> แข็ง โคตรแข็งเลยค่ะ แข็งโคตรแข็งอีกค่ะ นี่ค่ะ บรรยากาศในสวน มันยังตกปล่อยๆอยู่ค่ะ หิมะ หิมะ ชิ้นน้อยๆค่ะ บ่ได้ตกแห้งค่ะ สุดเทื่อจะสิมาปั้นนั่น บนนมเพิ่นว่า ปั้นนี่อัน อันตุ๊กตาหิมะ เบิ่งค่ะค่ะ มันตกโดนแล้วมันสิกลายเป็นน้ำแข็งค่ะ มันจะสิให้เบิ่ง มันสิกลายเป็นก้อนน้ำแข็งค่ะ แล้วค่ะ คันตกได้มือนึงแล้วมันสิแข็งค่ะ คันไปล้มทับกับแขนหักขาหักได้ค่ะ แต่คันตกใหม่ๆนอนทับได้ค่ะ นุ่มๆค่ะ ว้าดเบิ่ง เบิ่ง เบิ่งหลังเทือนพ่อช่ำจ้าค่ะ หิมะล้วนๆค่ะ หิมะล้วนๆเลยค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ โอ้อยากมีเฮลูบอยเนาะค่ะ เฮลูบอยมาใส่คือสิแซ่บเนาะค่ะ มันนุ่มไหมคะเบิ่ง นุ่มๆ นุ่ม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 ค่ะ หนาประมาณสองเส้นค่ะ เห็นไหมคะ อันนี้อยู่หลังเรือนพ่อช่ำค่ะ มาเป็นหลังคาเรือนพ่อช่ำค่ะจะจิถอยให้เบิ่ง อยู่เทิงหลังเรือนพ่อช่ำค่ะ บ่ทันละลายอยู่ค่ะ เพราะว่าบรรยากาศมันหนาวมันบ่ละลายค่ะ งามค่ะ ปานย่วงฝ่าย เบิ่งที่ตรงข้ามค่ะ อ้าแมวเหมียว โอ้อ้วนค่ะ ฟังย่างโดยๆอยู่ค่ะ มึงค่ะ มันจะไปเหลืออะไรค่ะเรือนพอช่ำปิวออกเบิดค่ะ อันนี้ก็หักค่ะสิได้เปลี่ยนใหม่นี่ค่ะเบ้อน้ำแข็งหยดย้อย โอ้เออเห็นไหมค่ะตกมึงมึงมึงแผ่นนี้แล้วค่ะอ๊บไปแล้วค่ะ ผ้าเหรียญหิมะค่ะ งามค่ะค่ะจุนพูน นุ่มค่ะนี่ที่มันตกใหม่ๆมันนุ่มค่ะ นุ่มนุ่มนุ่ม ใส่ถ้วย แทนน้ำแข็งใสคือสีแสบเนาะค่ะ สิมึงก็มันก็เป็นน้ำธรรมดานี่แหละค่ะแต่มันมันนุ่มไหมคะละลายในปากนุ่มนุ่ม แต่ช่วงนี้มันโควิดนะคะ ก็ได้บ่ บ่ซิมค่ะย่านโรคมันมานำ ขาวงามค่ะ จ้ามื้อนี้กะ พาย่างเล่นหิมะในสวนผักเนาะค่ะผักก็บ่ทันได้ปลูกดอกค่ะ พาย่างเบิ่งสภาพ หน้าหนาวค่ะมันจะปลูกหยังไดค่ะเบิ่งหิมะเต็มค่ะ ปลูกอะไรไม่ขึ้นค่ะ มีอย่างเดียวที่อยู่ได้คือกระเทียมค่ะแต่จ๋าบ่ทันได้เอามาปลูกอยู่ คาแต่ฝนค่ะออกจากฝนก็แม่นหิมะค่ะ จ้ามื้อนี้จะก็ฝากไว้เนาะค่ะ ย่างเดิน เดินเล่นในสวนชมหิมะเพิ่นว่าปกติเขาเล่นในสวนเขาสิชมผักเนาะค่ะอันนี้ เดินในสวนชมหิมะ <laughs> เปลี่ยนนะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ผู้ใดเข้ามาก็อย่าลืมกดติดตามให้จ๋าด้วยค่ะสิได้มีกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อๆไป เอาไว้ถ้ามาพ้อกันคลิปหน้าเนาะค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้ส่ำนี้เนาะค่ะ เบิ่งนกค่ะ เอาละค่ะไปแล้วไปแล้วเบิ่งห้างนกตะเลียดโตนค่ะมีลูกอ่อนอยู่เทิงปลายโดแดใหม่พุ่นค่ะเห็นบ่ หิมะตกลงห้างมัน ตะเลียดโตนเนาะค่ะหนาวๆ ขนาดเฮาโตใหญ่กว่ามันเฮายังหนาวอยู่ มันโตน้อยๆขนน้อยๆมันพากันอยู่ได้เก่งค่ะเก่ง สำหรับมื้อนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ค่ะเอาไว้เว้าหลายบ่สิรำคาญเนาะค่ะเอาไว้มาพ้อกันคลิปหน้ารักษาสุขภาพด้วยเด้อค่ะชาว เอฟ ซี ทุกคนเนาะค่ะ เลิฟๆทุกคนค่ะ พ้อกันใหม่ค่ะสำหรับมื้อนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ ไปแล้วค่ะไปแล้ว